สวัสดีครับ สวัสดียามแลงนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสกลออนทัวร์ Channel นะครับ มื้อนี้นะครับ ผมบ่าวสกลก็ได้มีโอกาสนะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศสดๆนะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องนะครับ กับตลาดนัดคลองถมบ้านดงมะไฟนะครับตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ตลาดนี้นะครับผมว่าจะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับเนาะของอยู่ของกินกันหลากหลายนะครับพี่น้อง ร้านนี้ก็เป็นร้านบาร์บีคิวนะครับไม้ละ10 บาทนะครับ ขนมจีนก็มีครับขนมจีบก็มีนะครับผม หาลูก20นะครับ ร้านข้างๆกันนะครับ ผมก็จะเป็นร้านเครื่องครัวนะครับเนาะ ครับผม สไลด์นะครับ สไลด์สกอตไบนะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับผมนี่ครับผม นี่ก็ชิเป็นผัดไทยนะครับ ห่อละ20 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านปลาหมึกนะครับ ผมลูกชิ้นนะครับปลาหมึกลูกชิ้นนะครับหน้าไม้ละ10 บาทครับพี่น้อง ร้านข้างกันนะครับ ก็จะเป็นผักสดพื้นบ้านนะครับ ผักคะน้าผักบุ้งนะครับ หอมตะไคร้นะครับ เยอะแยะนะครับร้านนี้ โอ้ครับมึงพี่น้องนะครับมะม่วงสุกนะครับนี่มะม่วงแก้วนะครับเนาะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ กิโลละ50 บาทนะครับชมพู่ก็มีนะครับ กิโลละ35 3 โล 100นะครับ เดินชมกันเรื่อยๆนะครับ กับตลาดนัดคลองถมพี่น้อง ในยูในกินหลากหลายนะครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายข้าวมันไก่นะครับ นะครับผมกล่องละ30 บาทนะครับ ต้องเอาพี่น้องนะครับ ผมกุ้งตัวใหญ่เลยนะครับเนาะกุ้งนะครับเนี่ย นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ผมช่วงนี้ก็เป็นช่วง5 โมงแลงนะครับเนาะยามโมงแลงนี่นะครับผมมาเดินหาเลาะ หากินแนวแซ่บนะครับ ผมกับตลาดนัดคลองถมนะครับ นะครับผม
รับอะไรครับว่าจากเป็นปลาไก่ทอดไก่กระดูกเป็นปลาบาร์บีคิวย่าง
อาชีพใหม่เหรอคะ
ครับผมขายดีป่ะครับ โอ้ได้การนะครับเบิ่งครับผมวิธีการทอดหอยเพิ่นนะครับเนาะซี่เตาเลยนะครับพี่น้องเนี่ย
กระดูก
นะครับผม
ปลาบาร์บีคิวย่างทอดปลาอบกรอบเข้า
เห็นป่ะครับ โอ้อันนี้หอยทอดชีสนะครับเนาะ
อร่อย
โอ้ได้การนะครับ ผมชีสยืดๆเลยครับพี่น้องนะครับกล้องเท่าไหร่ครับเนี่ย
กระดูกเป็นปลาบาร์บีคิวย่าง
อ๋อถ้าเพิ่มชีส10 บาทก็จะเป็น55 บาทนะครับเนาะครับผมก็เป็นหอยทอดรูปแบบใหม่นะครับ
รับอะไรครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ไก่ทอดไก่กระดูก
ร้านชูชีนะครับเนาะร้านหัวเมื่อนี้นะครับ คำละ5 บาทนะครับ ก็เป็นอีกตลาดนึงนะครับที่น่าเดินนะครับเพราะว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ร้านค้าร้านขายหลากหลายนะครับคนกำลังหลายนะครับช่วง5 โมงแลงกว่าๆนะครับเนาะ ก็เริ่มออกมาจับจ่ายซื้อของในตลาดนะครับ ส่วนมากนะครับตลาดนี้ก็สิเป็นตลาดที่เป็นขายอาหารสำเร็จรูปนะครับเนาะ ครับผมสิเป็นอาหารถุงนะครับ กลับบ้านไปนะครับผมซื้อกลับบ้านไปนะครับเนาะแกะกินได้เลยนะครับพี่น้องไม่ต้องไปปรุงแต่งหยังเพิ่มนะครับผมรสชาติมาตรฐานนะครับเนาะ <laughs> ของค้าของขายหลากหลายนะครับ เป็นนกปิ้งนกย่างพี่น้องนะครับผมกองละ50 บาทนะครับ อาจจะเป็นร้านขายน้ำพริกนะครับเนาะอีสานบ้านเฮาพี่น้อง กับข้าวอีสานบ้านเฮานะครับมีน้ำพริกแมงดาน้ำพริกปลาดุกน้ำพริกปลาทูนะครับผม สารพัดเจียวนะครับเนาะครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านขายโดนัทนะครับ ผมถุงละ20 บาทนะครับผมชิ้นละ5 บาทนะครับเนาะ4 ชิ้นนะครับ20 บาท ร้านนี้นะครับผมอาจจะเป็นร้านขายข้าวหมูย่างนะครับ โอ้นะครับผมเนาะมีฮอตเลือดแปลงนะครับพี่น้อง มักอยู่ครับเนี่ย เลือดแปลงนะครับ กองละ20 บาทนะครับผมกับผักขังเคียงนะพี่น้องนะเบิ่งเอานะครับ นี่เพิ่นก็สิแถมพริกแถมผักไข่นะครับแถมบักนาวพร้อมพี่น้อง ผมซื้อกลับบ้านไปกินได้เลยนะครับ กองละ20 บาทนะครับ นี่ครับร้านข้างๆนี้นะครับผมขวามือนี่กาสิเป็นร้านขายปลาทูนะครับ ถาดละ40นะครับถาดละ30ถาดละ20 บาทนะครับ แพ็คละ10 บาทก็มีนะครับข้างคุณนะเห็นป่ะครับคุณนะ3โตไม่ได้พี่น้องเนี่ย10 บาทนะครับขายถือขนาดนะครับ <laughs> ปลาทูร้านเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นขนมถังทองนะครับ ชิ้นละ10 บาทนะพี่น้องลังผึ่งก็มีนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านขาย เนื้อย่างบุฟเฟ่ต์นะครับเนาะร้านนี้นะครับผม แล้วก็จะมาขายเป็นโล่พี่น้องนะครับผมแล้วก็ซื้อเพชรกินอยู่บ้านนะครับ นี่
มาใช้เราชนะค่ะ
ครับมาใช้เราชนะนะครับ
เราชนะ
ครับผมซื้อจากโลนี่ครับแม่
3 โล
โอ้ได้การนะครับเนาะ ครับผม โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
โลละ100ค่ะ
โอ้ได้การเลยครับ โลละ100นะครับพี่น้องขายถือขนาดนะครับร้านนี้
โอ้
นะครับผม บุฟเฟ่เนื้อย่างนะครับเนาะครับผม อันนี้จะเป็นเนื้อโคขุนนะครับไม้ละ10 บาทครับ โอ้ของกินของอยู่หลากหลายนะครับร้าน ผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผมให้ทั้งเพจบ่าวสกลน้ำเด้อพี่น้องจะเป็นร้านขนมหวานนะครับเนาะทุกอย่าง10 บาทนะครับพี่น้องขนมสั้นนะครับผมขนมเทียนนะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับร้านนี้ ได้การอยู่นะครับผม โอ้บรรยากาศดีนะครับคนหลายนะครับผมช่วงนี้นะ ครับผม นี่แหละครับพี่น้องนะครับผมมาม่าเกาหลีนะครับเคยกินบ่มาม่าหม้อไฟนะครับเนาะ <laughs> ใส่น้ำเย็นส่งนะครับผมนี่น้ำธรรมดาส่งก็ได้นะครับผมเดือดเองนะครับ ฮ้อนเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับนี่ ร้านขายหอยครับ หอยแครงหอยแมงภู่นะครับ กิโลละ160 บาทครับ ครับผม ตลาดนี้เป็นตลาดที่ใหญ่นะครับเนาะครับผมตลาดนัดนะครับผมบ้านดงมะไฟนะครับตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ร้านค้าร้านขายหลากหลายนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องคุณนะโอ้ใหญ่บ่ใหญ่นะครับคุณนะ คนหลายคักขนาดนะครับ เป็นร้านขายไข่พี่น้องนะครับผม ขายไข่ขายห่อหมกนะครับเนาะ อันนี้ร้านขนมไทยนะครับ ครับผม ครับผม อันนี้ก็เป็นแมงกีซ้อนพี่น้อง <laughs> ครับผม โอ้นะครับผมแมงจักจั่นนะครับเนาะ ครับผมขายถุงเท่าไหร่ครับนี่ครับแมงจักจั่นนี่ครับ50 บาทนะครับผมราคาบ่แพงนะครับพี่น้อง นะครับบนราคามาตรฐานนะครับผมณตลาดนัดนะครับผมดงมะไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขายยำนะครับเนาะนี่ถุงละ30ถุงละ50นะครับ ยำตีนไก่นะครับยำทะเลรวมนะครับนี่ปลาหมึกตัวใหญ่เลยพี่น้องมึงเอานะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับปลาหมึกนี่นะครับผมตัวละ60 บาทนะครับปลาหมึกไข่นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกไม้ละ10 บาทนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับร้านนี้นะครับผม กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะพี่น้องเนาะ เนื้อหมูเนื้อวัวหลายขนาดนะครับร้านนี้ ครับผม นี่ก็จะมีอีกร้านนะครับเนาะร้านขายแผงอาหารทะเลนะครับ กิโลละ100นะครับเนาะปลาหมึกพี่น้องนะครับ โลละ150นะครับ โลละ180นะครับมีหมึกมีกุ้งนะครับ กุ้งกับกิโลละ200กิโลละ280นะครับตามไส้พี่น้องตามขนาดนะครับ ครับผม นี่ก็เป็นร้านขายขนมจีนนะครับเนาะข้าวปุ้นพี่น้องขนมหวานพร้อมนะครับผมนี่ <laughs> ขนมจีบของหวานนะครับของคู่กันพี่น้อง
ห้องแอร์หอมหอมเข้ามาดมดูกันก่อนค่ะเพียงห่อละ20
ครับผม
บาทจ้า
โอ้ครับ ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับเบิ่งเอาครับคนหลากหลายใหญ่อีหลีนะครับตลาดนี่ อันนี้จะเป็นร้านขายรองเท้านะครับเนาะ นี่ครับผมรองเท้าแผงใหญ่นะครับมีทั้งรองเท้าเด็กนะครับรองเท้าผู้ใหญ่นะพ่อ <laughs> รองเท้าผู้ใหญ่นะครับ โซนข้างหน้าผมนี่นะครับผมก็จะเป็นโซนพวกเสื้อผ้านะครับเนาะของใส่นะครับบ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองนะครับผมตรงมาโซนนี้เลยนะครับ ไปแล้วครับผมเดี๋ยวผม15ไปเดินชมนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงหม่อนสดนะครับ กล่องละ25 บาทนะครับเนาะนะครับผมบาบินกล่องละ30นะครับ อาจจะเป็นร้านเฟรนช์ฟรายนะครับ พี่น้องนะครับผมนมโคกเนาะพี่น้องเนาะ ขนมโคกนะครับผมนี่กล่องละ20 บาทนะครับเนาะ โอ้ได้การเลยครับผมหน้าตาสวยๆนะครับเนาะสีสันสวยงามนะครับเป็นจะแซ่บคักขนาดนะครับร้านนี้ นะครับ ตลาดนี้ตลาดใหญ่นะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าหลากหลายนะครับ
ไม่มีใบ
แนวอยู่แนวกินก็หลากหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นอาหารไทยนะครับเนาะอาหาร ลาวอาหารอีสานบ้านเฮานะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดินชมกันเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับผม <laughs> นี่ครับผมก็สิเป็นร้านขายแมลงทอดนะครับ อันนี้ดักแด้นะครับ แมงสลิงนะครับแมงจิงหรีดพี่น้องนะครับผมขายก็ราคามาตรฐานนะครับ20 บาทนะครับเนาะนะครับผม20 30 40 50นะครับผมแล้วแต่สั่งได้เลยนะครับอันนี้ก็สิเป็นแมงสดๆเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้จิ้งหรีดเลี้ยงนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแมงสลิงเลี้ยงนะครับ เป็นตลาดนัดคลองถมที่ใหญ่นะครับ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกินและครับพ่อค้าแม่ขายนะครับบ่ว่าสิเป็นอาหารไทยนะครับเนาะอาหารลาวอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เป็นตลาดที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับ คนมาเที่ยวนะครับเนาะแล้วก็พ่อค้าแม่ขายนะครับ
ได้ไหมจ๊ะ
ครับ อาหารปักใต้นะครับเนาะ
จ้า
ครับผมเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
คะ
เริ่มต้นที่ถุงละกี่บาทครับ
40ค่ะ
อ๋อเริ่มต้นที่ถุงละ40 บาทนะครับผม <laughs> โอ้ได้การนะครับมาตรฐานนะครับร้านนี้คักขนาดนะครับเป็นจะแซ่บนะครับ คนหลายนะครับเนาะ ครับผมเดินชมเดินเลาะครับบ่าวสกลไปเรื่อยๆนะครับ ของขายหลากหลายนะครับ ในการชิบร้านผลไม้ตามฤดูกาลนะครับเนาะ บักม่วงนะครับพี่น้องโลละ10 บาทนะครับ <laughs> โอ้ได้การเลยนะครับเนาะขายถือขนาดเลยนะครับนี่ สงสัยจะเป็นสวนเพื่อนเองบ่นะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นส้มจี๊ดนะครับเนาะ ครับโลละ50 บาทนะครับ มังคุดนะครับ20 บาทพี่น้องครับผม โซนนี้นะครับผมก็จะเป็นโซนเสื้อผ้ากับของกินนะครับกับสิ คะปนกันไปนะครับเนาะ ตอนนี้นะครับพี่น้องฝน ลมนะครับเริ่มสีมาแล้วครับพ่อค้าแม่ขายนะครับผมก็เริ่มสี ทยอยนะครับผมเตรียมการนะครับเนาะ เก็บหนีฝนแล้วครับพี่น้อง <laughs>